สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Why Channel Channel ที่เต็มไปด้วยคำถามว่าทำไม ทำไม แล้วก็ทำไม ซึ่งเรามีคำตอบให้ สำหรับวันนี้เป็นคลิป เรื่องเวียนศีรษะตอนที่สอง ต่อจากคลิปเมื่อวันเสาร์นะครับ คลิปนั้นเราได้พูดถึงว่าเวียนศีรษะเนี่ยแบ่งคร่าวๆเป็นสามชนิด คือเวียนแบบงนเงียนจะเป็นลม เวียนศีรษะแบบวัตถุหมุน หรือที่เราคุ้นเคยกันว่าบ้านหมุนนะครับ อีกอันก็คือเวียนศีรษะแบบงุนงง ไม่ได้จะเป็นลม ไม่ได้หมุน แต่มันรู้สึกงงไม่ค่อยสบายในหัวนะครับ วันนี้เราก็จะพูดถึงตอนที่สอง คือการเวียนศีรษะแบบ บ้านหมุนนะครับ ซึ่ง ในกลุ่มนี้ส่วนใหญ่เป็นโรคที่เราควรจะต้องไปพบแพทย์ถ้ามีอาการนะครับ เพราะว่า มันเกี่ยวข้องกับโรคหลายโรคมาก จะยกตัวอย่างคร่าวๆให้ฟังอันแรกก็คือจากผลข้างเคียงจากยา ยาเนี่ยไม่ว่าตัวไหนก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นยาที่ ได้รับการบอกเล่าว่าโอ้ยแพ้น้อยมาก แต่ถ้าเรากินเข้าไปแล้วเมื่อไหร่เรามีความรู้สึกว่ามันผิดปกติ ให้หยุดยาแล้วเอายานั้นไปปรึกษาแพทย์ ยาหลายตัวทำให้เกิดผลข้างเคียงแบบ เวียนศีรษะบ้านหมุนได้นะครับ การติดเชื้อในร่างกาย จะติดเชื้อเนี่ยมันก็อาจจะไปกระตุ้นศูนย์ในสมองให้เกิดการเวียนศีรษะได้นะครับ ความผิดปกติของหูชั้นใน หูชั้นในเนี่ยนอกจากเกี่ยวข้องกับการได้ยินแล้วยังมีประสาทเกี่ยวกับการทรงตัว ซึ่งถ้าประสาทการทรงตัวถูกรบกวน มันจะเสียสมดุล เราก็จะรู้สึกว่าวัตถุมันไม่นิ่งเคลื่อนไหวไป ก็มีอาการเวียนศีรษะแบบบ้านหมุนได้ เนื้องอก เนื้องอกก็เป็นได้โดยเฉพาะเนื้องอกของเส้นประสาทที่เกี่ยวกับการได้ยินและการทรงตัวนะครับ สมองส่วนหลังขาดเลือด สมองส่วนหลังเนี่ยก็ไม่ใช่สมองส่วนที่เราเป็นอัมอัมพฤกษ์อัมพาตกัน มันเป็นอีกส่วนหนึ่งที่อยู่ด้านหลัง นะครับ ซึ่งบางทีมีการกดเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงสมองส่วนหลัง ทำให้เลือดไปเลี้ยงไม่พอ ก็เกิดอาการเวียนศีรษะแบบบ้านหมุนได้นะครับ โรค Meniere disease โรคนี้มันจะมีอาการเวียนศีรษะบ้านหมุน จะมีเสียงจี๊ดจี๊ดในหู การได้ยินจะลดลง มีอาการหูอื้อ มักจะเป็นกับหูข้างเดียว เป็นนานครั้งหนึ่ง ยี่สิบ นาทีถึง สาม ชั่วโมง แล้วก็หายไป แล้วก็อาจจะเป็นใหม่ ซึ่งบางครั้งบางคราวเนี่ย ถ้ามันเป็นอยู่นานมากๆเนี่ย มันก็อาจจะเกิดการ สูญเสียการได้ยินแบบถาวร หรือมีเสียงจี๊ดๆในหูแบบถาวร ก็ควรไปรีบควรรีบไปพบแพทย์นะครับ อีกอันหนึ่งเป็นชื่อภาษาอังกฤษ มันไม่มีคำแปล ชื่อภาษาอังกฤษก็คือ Benign paroxysmal vertigo อันนี้คืออาการเวียนศีรษะบ้านหมุนที่เกิดเป็นครั้งคราว บางทีเกิดกับบางท่า เช่นท่านอน ท่ายืน ท่านั่ง มันอาจจะเป็นแบบนั้นได้ คือท่าเนี้ย พออยู่ท่าเนี้ยแล้วเป็น ซึ่งอันเนี้ยกลุ่มเนี้ยอาการดูเหมือนว่าเวลาเป็นทีมันจะเวียนหัวรุนแรง แต่ความอันตรายมันไม่ค่อยมีนะครับ เอ่อ ก็กินยาไปมันก็หาย แล้วมันก็เวลามันเป็นเองมันก็เป็นเองหายมันก็หายเองได้ มันไม่ได้มีโรคอะไรที่รุนแรง แต่อาการของมันทำให้เรารู้สึกไม่สบายรุนแรง ทำให้เรามีความกังวลกับมันนะครับ อ่า อีกอันหนึ่งก็คือโรคพาร์กินสัน เราคงจะคุ้นๆชื่อกันอยู่บ้างที่มันมี การ มีอาการมือสั่น ตัวสั่น มีการเคลื่อนไหวช้าๆ มีปัญหาในการพูดการออกเสียง ซึ่ง เรื่องพาร์กินสันเนี่ยถ้ามันเกิดอาการแบบนี้อาการสั่น อาการเคลื่อนไหวช้า การพูดไม่ชัด พูดยาก พูดลำบากเนี่ยแปลว่าโรคมันดำเนินไปมากแล้ว แต่อาการต้นๆของมันคืออะไรก่อนเตือนก่อนที่จะมีอาการมากๆ เพื่อให้เราไปไปหาหมอเนี่ยนะครับ เราจะพูดกันในคลิปต่อไปหลังจากจบเรื่องเวียนศีรษะตอนที่สามนะครับ จะบอกว่า ปาร์กินสันเนี่ยโรคพาร์กินสันเนี่ยก่อนที่จะมามีอาการเยอะๆแบบนี้มันจะมีอาการอะไรให้เราสงสัยว่าจะเป็นโรคนี้เพื่อจะไปพบแพทย์แล้วรีบรักษาแล้วคอยพบกันคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็จบ การตอบคำถามเรื่อง อาการเวียนศีรษะแบบที่สองนะครับ แล้ว คลิปต่อไปจะเป็นอาการเวียนศีรษะแบบที่สามนะครับ แล้วพบกันคลิปต่อไปขอบคุณครับที่ติดตามรับชม Why Channel ของเราแล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ
หาก ความรัก ล่องลอย ไปได้ ฉันจะขอให้ บินคล้อย ไปหาเธอ หาก ความรัก ไหลไป ดังสายน้ำฉันจะคอย สายทาน ไปบรรจบ พบ เธอ หาก ความรัก ต้องก้าว เดินเท้าไป ฉันจะฝ่าไป ถึงไกล ไม่หวั่น ขอ แค่ฉัน ได้พบเธอ ก็รักเต็มหัวใจ อะไร ที่ขัดขวาง ขวากน้ำที่ขวางกัน จะฝ่าฟัน จะสู้ไป ขอเพียงให้ สองใจ อยู่ คู่กัน